ถ่ายถือถ่ายให้หน่อย No nothing หนู no nothing แต่ว่ากล้องพร้อมแล้วนะกล้องพร้อมแล้วหนูไปเติมปากก่อนหนูขอไปเติมแก้มเติมปากก่อนหนูไม่รู้อะไรเลยหนูบอกนะ
ตางรู้ว่าวันนี้
หนูไม่รู้อะไรเลย
ว่าไหนต้องกินก่อน
หนูเซอร์ไพรส์อยู่หนูเซอร์ไพรส์อยู่หนูทำตัวเซอร์ไพรส์อยู่
ไป
ไม่รู้เรื่อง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 แต่ว่ากล้องพร้อม
ตายในครัวเรียก
ฮะไม่รู้ไม่รู้เรื่องโอ้ไม่รู้เรื่องเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
อ๋อไอ้มีพี่โต้งไลน์เนี่ยมันได้ชนะด้วยเรา
มันไม่ติดโอ้ยผมเพื่อนเค้กไปแล้ว
ที่ไหนแล้ว
ไม่ช่วยติดไป
ขอให้มีแฟนไวๆนะคะ
ให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
ขอให้ได้พี่โต้งผัวเฮ้ยระวังนะเอาไว้ได้จริงนะระวังนะ
ไปดูพี่ต่ายนิดนึง
ไม่เอาเดี๋ยวไม่ hygiene It's not hygienic
อย่างนี้ก็ได้แบบนี้
เดี๋ยวเป่าให้
เอ้ยไม่รู้เลยเซอร์ไพรส์แบบคุณค่ะเทียนสวยอ่ะ
ซื้อใหม่เลย
เทียนน่ารักเทียนน่ารักที่สุดเลย
ซื้อใหม่ทั้งเซ็ตเลย
ถ้าหนูว่าทำไมนี้ไม่ติดพี่โต้งด้านนี้
โอเคแล้วไหม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนู
Big smile.
Oh, Tom, you're funny.
My husband.
My husband.
ด้วยนะ
Not too close, I'll crack it.
อ๋อเยอะไหม
อุ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารัก Now you look fit. One, two, one, two, one, two.
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
หนึ่งสอง
สองชีสประมาณหนึ่งสองชีสสองอีสชีส
Birthday.
사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 말해.
Just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a river.
I see you looking at my PIC. I know.
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนา
天空在到处放弃，你对我呢喃的情话。Oh yes you, yeah. You make me happy, you.